ก็ตามสัญญาครับผมผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ผมก็จะมารีวิว ห้องให้ดูนะว่าห้องเล่นเกมใหม่ผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะไป เอาละก็อย่างแรกเลยก็เป็นเหมือนเดิม อ่าคอมผมเองนะก็มีอะไรอัปเดตมานิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเหมือนเดิมแหละอืม แต่ก็มา ทบทวนกันอีกสักหน่อยแล้วกันก็ อันนี้คอมผมนะเป็นใช้เป็นนะ ซี พี ยู เป็นของ Intel นะ Gen สิบนะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วก็เมนบอร์ดเป็นอ่า Gigabyte นะ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม มันรู้มัน M มัน เอ็ม เค ก็ไม่รู้อืมเห็นแล้วหิวเลย ต่อไปก็เป็นอ่าที่อัปเดตมาใหม่ก็จะเป็นอ่าแรมนะผมแรมเป็น สามสิบสองกิกนะอืมมีน่าจะมีแค่นี้แหละนะที่อัปเดตมาใหม่ส่วนใหญ่ก็ เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเลยอืม แล้วก็จอ เหมือนเดิมมิโกะนะแล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นจอตั้งของผมนะเอาไว้อ่านอ่านแชทเวลาตอน live stream นะก็จะเป็นอ่า เอช พี จอแบบจอเก่าๆเลยแหละอืมเอามาแบบไว้อ่านแชทอ่านคอมเมนต์เฉยๆนะ แล้วก็เหมือนเดิม โต๊ะ จาก Shopee นะเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าหาเจอว่าผมสั่งจากไหนเดี๋ยวผมจะอ่าขึ้นรูปให้ดูนะอืมแต่ละอย่างของแต่ละอย่างอ่ะ แล้วก็คีย์บอร์ดอันนี้เป็นคีย์บอร์ดใหม่นะ คีย์บอร์ดจีนเออไม่มีอะไรละแล้วก็นี่เมาส์ของอ่า Fantech นะ นี่เลยรุ่นเป็นอ่า Zeus เอ็กซ์ ห้า เอส นะ วี สอง นะอันนี้เป็นเมาส์ใหม่ ถือว่า ใช้ได้อยู่นะอืมเซนเซอร์ดีอยู่แล้วก็อันนี้ ไมค์อันนี้ไมค์เป็นของอ่านี่ เป็นอ่าเขาอ่านว่าอะไรวะ Razer เหรอ Razer เออ Razer Silent X นะ ตัวนี้ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะอืม ต่อไปก็จะเป็นไฟครับผม ไฟเอาไว้อ่า เปิดนะให้หน้ามันขาวๆหน่อยเออ หลายคนชอบถามว่าเฮ้ยพี่หน้าขาวจังนี่แหละนะอืม นี่แหละไฟนี่แหละนะ แล้วก็จะเป็นอ่าข้างหลังก็เป็นอ่าลำโพงนะปกติผมจะเอาไว้ข้างล่างนี่นะ เนี่ยปกติจะเอาไว้ข้างล่างเนี่ยแต่ว่ามัน มันดูรกโต๊ะนะก็เลยแบบเอามาติดไว้เนี่ย อืม ลอยๆไว้งี้แหละแม่งไม่รู้จะตกตอนไหนอะ ต่อไปก็เป็นอ่าเก้าอี้ เหมือนเดิมแหละไม่ได้เปลี่ยนหรอกเก้าอี้ตัวเดิมนะ แล้วก็ที่จะเพิ่มมาใหม่ก็มีอ่า แผ่นเขาเรียกแผ่นแปะผนังนะเอาไว้อ่าแขวนไม่ใช่แขวนดิเอาไว้ตั้ง พวกของสารพัดของกุ๊กกิ๊กที่เราซื้อมาเอาไว้แบบตั้งโชว์นะเออ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ผมก็เอาไว้ ตั้งการ์ดจอตั้งอะไร แล้วก็ตั้งพวกอ่าโมเดล ที่ซื้อมาพวกคีย์บอร์ดพวกนี้เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะ แล้วก็ที่ได้มาใหม่ก็ยังมีอ่าโมเดลเนี่ยประมาณนี้เลย ที่ได้มาใหม่นะ ซื้อมาถามว่าราคาแพงไหมหือมันไม่แพงอะ แต่ว่าแบบมันสวยดีอะเออมันถอดเสื้อได้อะชอบนะประมาณนั้นแหละ ใครทำอะไรวะ What the fuck อ่ะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะพอดีข้างบ้านเขากำลังเซิร์งกันอยู่เลยเออ หืมนัวยับ ต่อไปเป็นอ่า keycap นะอันนี้ผมซื้อมาใหม่นะ keycap อันนี้ พอดีเพิ่งไปเห็นมาแต่น่าจะนานแล้วแหละ keycap keycap อันนี้นะ เป็นแบบ เป็นแบบสีนะอันนี้เป็นแบบสีนะตัวอันนี้ตัวข้างล่างก็จะเป็นอ่า เป็นแบบภาพขาวดำนะอ่า พอดีผมเป็นคนชอบสะสม keycap แบบนี้นะอืมก็ยังไม่ได้สั่งมานะเป็นแบบอีกอันหนึ่งอ่ะเออ อันนี้เป็นแบบลายแบบปกติอืม สำหรับผมถือว่าลายปกตินะแต่จะมีอีกอันหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบ ลายแบบอัลฟาเลยเอออัลฟาอัลฟาเฮดน่ะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะนั่นแหละมันเป็นลายอันนั้นมาเลยนะคือแบบ มาครบทุกเรื่องเออผมนี่ โคตรอยากได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นนะรูปเหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรเลยรูปนะรูปเดิมแล้วก็ เสื้อนะ ไว้แขวนไว้โชว์ถามว่าใส่ไหมก็นานๆใส่ทีนะอืม แล้วก็นี่ อ่า เขาเรียกผ้าเขาเรียกอะไรว่าเป็นภาพ ภาพผ้านะเออของอ่าโซระนะ หลายคนก็อาจจะรู้จักแหละ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อ่าต่อไป ก็เป็นอ่าเตียงนอนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยนะอืมเตียงนอนเดิมๆผ้าปูเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนสักทีอ่ะ สิบปีซักอ่ะเอออือแม่งโคตรสมกเลยแล้วก็อันนี้ครับผมหมอนข้างอ่าของ คณะนะแล้วก็อันนี้น่าจะตกตัวอันนี้เขาเรียกว่าขนาดเท่าไหร่วะผมก็ลืมพอดีสั่งแบบสั่งมาไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่เออเดี๋ยว เหมือนเดิมแหละถ้าเจอภาพเดี๋ยวจะ ขึ้นภาพให้ดูนะก็มีสองตัวนี้นะ มีอ่า หมอนของคณะกับหมอนของอ่า Your Forger นะอืม ต่อไปก็จะเป็นอ่าทางด้านของ อันนี้เลยเขาเรียกอ่าแผ่นซับเสียงนะ เนี่ยก็ผมซื้อมาสองสีนะก็มีอ่าสีฟ้า น่าจะ สีฟ้ายี่สิบหรือเปล่าสีฟ้ายี่สิบสีอ่าสีเทาอีกยี่สิบนะก็เป็นสี่สิบแผ่นนะมันจะกว้างๆแบบนี้เลย อ่า นี่ต่อไปก็เป็นอ่าไฟนะ ไฟติดรอบห้องเลยอันนี้ นะก็ หัวหัวไฟเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เริ่มแล้ว หัวไฟมัน เปลี่ยนสีบ่อยนะเออผมเป็นคนชอบเปลี่ยนสีบ่อยมันก็เลยแบบหัวไฟเสียนิดนึงนะหัวคนก็เสียเหมือนกันนะ ก็สามารถเปลี่ยนไฟได้นะตามอ่าจังหวะเพลงเลยก็เป็นปุ่มนี้นะ สามารถเปลี่ยนได้นะอ่าเห็นไหมเวลาแบบเราพูดปุ๊บไฟมันก็จะกระพริบกระพริบแบบเนี้ย โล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 นะเนี่ย โคตรเฟี้ยวอืม เดี๋ยวปรับเป็นอันเดิมก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้เลยโดยรวมของห้องนะ ไม่มีอะไรแล้ว อืม อ่ะ กวาดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้ง โอ้โห โคตรรกเลย ไม่อยากถ่ายให้ดูตรงนี้เลย แม่งรกจัดนะ เนี่ย เป็นตั้งแบบเราเตอร์ พวกเราเตอร์ พวกของใช้ที่แบบใช้ประจำประจำนะ ก็เลยเอาไว้ โอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับห้องใหม่นะ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการดูห้องใหม่ของผมนะ ก็ถามว่าทำไมถึงมารีวิวช้าจังนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาติดแบบติดงานมากเลยช่วงนี้นะ ก็อาจจะเป็นรีวิว แล้วก็อาจจะเปลี่ยนห้องอีกรอบหนึ่งนะ เพราะผมจะย้ายห้องตอนอ่ามันสิ้นเดือนนะ ผมจะย้ายห้องใหม่อีกแล้วนะ ก็เหมือนกับแบบเออถ่ายเก็บบรรยากาศเก่าๆเอาไว้นะเนี่ย คือแบบมันมันมีความทรงจำหลายอย่างนะเออผมก็เลยแบบพยายามถ่ายคลิปเอาไว้ เอาไว้ดูนะ ลง YouTube ดูนะ ประมาณนี้เลย ก็สำหรับใครที่ชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะเออกดด้วยนะ ใครที่เข้ามาดูอะอุตส่าห์หนึ่งพันแล้วอืมรู้เปล่ากว่าจะถึงหนึ่งพันมันโคตรทรมานเลยนะ <laughs> ถึงจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็คือก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ <coughs> ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงอะไรค่อยมาดูแล้วกัน ไปละ